สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวหุ้นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะฮะแต่ที่ผ่านมานะเพื่อนๆเติบโตได้ดีเสมอมานะครับเรากำลังจะมาเจาะลึกนะเพื่อนสองบริษัทยักษ์ใหญ่นะคลิปนี้ถือเป็นคลิป วี เอส หรือว่า versus กันเลยนะฮะซึ่งเรากำลังพูดถึงยักษ์ใหญ่ผู้ให้บริการข้อมูลทางการเงินนั้นเพื่อนหุ้นแรกนะครับที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ SPGI นะฮะและหุ้นที่สองนะครับก็คือหุ้น MSCI นั่นเองครับหลายๆคนอาจจะรู้จักสองหุ้นนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งเขาเป็นเนี่ยผู้ให้บริการทางการเงินนะฮะทำเกี่ยวกับดัชนีต่างๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันนะครับแต่สำหรับใครเนี่ยที่ยังอาจจะไม่ได้รู้จักสองหุ้นนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับผ่านคลิปคลิปนี้รับรองดูจบแล้วเพื่อนรู้จักสองหุ้นนี้แน่นอนนะครับแล้วก็รู้แน่นอนนะว่าสองคนนี้เนี่ยใครดีกว่ากันฮะเปรียบเสมือนวีซ่ามาสเตอร์คาร์ดแห่งวงการบัตรเครดิตเลยก็ว่าได้นะครับ ถือโอกาสเปรียบเทียบนะตีคู่กันไปแบบนี้เลยนะฮะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจได้ง่ายนะแล้วเพื่อนๆก็สามารถอ่านตามได้ด้วยนะครับแต่ผมจะพูด คร่าวๆให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับก็ทั้งสองบริษัทนี้นะเพื่อนทั้ง MSCI แล้วก็ SPGI นะก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นผู้ให้บริการนั้นเพื่อนก็คือในอุตสาหกรรมของการเงินนะครับแล้วก็การวิเคราะห์การลงทุนระดับโลกนะทั้งสองบริษัทนี้ทำดัชนีนะถ้าเพื่อนๆคุ้นๆนะครับก็จะมี เอส แอนด์ พี Global เนาะแล้วก็มี MSCI World Index ต่างๆนะครับใครที่เป็นสายกองทุนใครที่เป็นสาย อี ที เอฟ นะก็น่าจะคุ้นหูกันดีนะครับซึ่งทั้งสองบริษัทนี้นะเพื่อนนี่นะฮะเพื่อนๆลองดูที่เปรียบเทียบที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งถ้ามาดู เอส แอนด์ พี Global นั้นเพื่อนก็มีหลายอย่างนะครับมีทั้งจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะที่เขาบอกว่าอัปเกรด downgrade หุ้นตัวนั้นตัวนี้นะครับ เครดิตประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนู้นเนาะที่เขาออกมา downgrade อัปเกรดนี่แหละก็มาจากนี่แหละผู้ให้บริการทางการเงินเหล่านี้แหละเพื่อนๆก็เป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์ด้วยนะครับดูภาพรวมเศรษฐกิจนะดู ดัชนีของประเทศต่างๆนะครับแล้วก็จัดกรุ๊ปของดัชนีด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยมี เอส แอนด์ พี Global เนาะเป็นตลาด global นะครับเป็นการวิเคราะห์มี solution ในการวิเคราะห์นะครับมี Insight นะฮะมีต่างๆนะเพื่อนๆหลากหลายมากๆเลยนะครับในทุกๆอุตสาหกรรมนะครับ MSCI ก็เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆทำคล้ายๆกันเลยนะฮะก็จะเชี่ยวชาญในการค้นคว้าวิจัยนะฮะแล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจประเทศต่างๆนะครับเนี่ยก็จะมี Index นะฮะผู้นำดัชนีระดับโลกนะ MSCI World MSCI อ่าเอเชียนะครับ MSCI อเมริกานู่นนี่นั่นนะครับก็มีรายประเทศด้วยนะใครที่คิดอะไรไม่ออกก็ไปลง MSCI ของดัชนีของเขาก็ได้นะซึ่งจัดกรุ๊ปมาแล้วนะรวมเทคโนโลยีหรือว่ารวมบริษัทที่ใหญ่ๆนะครับอยู่ใน Set Index ของเขานะครับ มี solution การวิเคราะห์นะการบริหารความเสี่ยงนะเพื่อนมี อี เอส จี Climate นะมีข้อมูลการจัดอันดับนะก็คล้ายๆกันแหละเพื่อนๆนะครับมี private asset นะมีการบริหารนะครับข้อมูล สินทรัพย์ส่วนบุคคลให้ด้วยนะครับ คล้ายๆกับพวก Goldman Sachs นะฮะ BlackRock อะไรพวกนั้นก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็แต่หากเรามาเทียบมูลค่า Market Cap แล้วนั้นเพื่อนก็จะเห็นว่า เอส แอนด์ พี Global เนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่ามากๆนะครับ มูลค่า Market Size อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ billion โดยประมาณนะฮะ ในขณะที่ MSCI เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่า billion นะครับ อันนี้ข้อมูล based on data ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ทั้งสองบริษัททำธุรกิจคล้ายกันขนาดนี้นะฮะ เรามาดูความเหมือนที่แตกต่างกันหน่อยนะครับ ก็สิ่งที่เหมือนกันนะเพื่อนก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นผู้ให้บริการดัชนีนะฮะ แล้วก็เป็นนักวิเคราะห์นะฮะในการดูภาพรวมเศรษฐกิจนะเพื่อนๆ มีการให้การจัดการนะครับ การบริหารความเสี่ยงต่างๆเนาะ กลุ่มลูกค้าหลักนะก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าสถาบันนะหรือว่า private asset ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีการร่วมพัฒนานะฮะกับประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกเนาะในการจัดหมวดหมู่อุตสาหกรรมต่างๆนะแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะเพื่อนๆดูตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างตัวสีแดงเนี่ย SPGI เนี่ยจะเด่นด้าน Credit Rating นะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่า Upgrade Downgrade ต่างๆนะครับ MSCI เนี่ยจะเชี่ยวชาญในด้านของ private asset นะฮะ SPGI เนี่ย ตัวใหญ่กว่ามากนะครับ บริษัทเนี่ยใหญ่มากๆนะเกือบจะเป็น megacap แล้วนะครับ ส่วน MSCI เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ของบริษัทที่ใหญ่นะครับกำลังจะก้าวเข้าไปบริษัทที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้อาจจะอยู่กลางๆค่อนไปทางใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ใครที่ชอบปันผลนะฮะก็อาจจะต้องมอง MSCI นะครับ ซึ่งอัตราปันผลของ MSCI เนี่ยจะสูงกว่า SPGI นะฮะ เดี๋ยวมีประวัติการปันผลให้เพื่อนๆดูย้อนหลังด้วยนะครับ มาดูงบคร่าวๆของปี สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นงบคร่าวๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวงบรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมพาไป วี เอส กันอีกทีนึงนะครับสำหรับ สอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะฮะถ้าเพื่อนๆมาดูรายได้แล้วก็กำไรนะ บริษัทใหญ่กว่าก็รายได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ SPGI เนี่ยรายได้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ billion นะครับ แล้วก็กำไรสุทธินั้นเพื่อนหรือว่า GAAP นะอยู่ที่ประมาณ สาม billion นะฮะในขณะที่ MSCI บริษัทเล็กกว่าใช่ไหมฮะรายได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด billion นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง billion นะครับ และถ้าเรามาดูอัตรากำไรแล้วก็เงินปันผลนะเพื่อนๆอัตรากำไรของบริษัท SPGI เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ MSCI เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ อัตราการทำกำไรเนี่ย MSCI ก็สูงกว่านะครับ ก็ถือว่าชนะไปนะครับ ในส่วนของเงินปันผลนะ SPGI จ่ายปันผล ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ เปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ นะเพื่อน แล้วก็ MSCI เนี่ยจ่ายปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ดูงบปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับ เราลองมาดูพื้นฐานหุ้นในปี สองพันยี่สิบห้า กันหน่อยนะฮะ อัปเดตนะครับ วันนี้เลยนะเพื่อน วันที่อัดคลิปก็คือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ซึ่งนะฮะรายได้ก็ SPGI ก็ยังคงเหนือกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ billion นะฮะ MSCI ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด billion นะก็คล้ายๆเดิมกับปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อตะกี้นะครับ ทีนี้นะฮะ เรารู้ revenue แล้วนะครับ เราลองมาเปรียบเทียบกันหน่อยนะว่า net income ของแต่ละบริษัทเนี่ยพอหักต่างๆแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ net income นะฮะเพื่อนๆอ่ะถ้าเราลองมาดู net income นะ net income นั้นเพื่อนก็ของ SPGI เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด นะจากรายได้ สิบสี่ billion เหลือ สามจุดแปด แสดงว่าหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ในขณะที่ MSCI เนี่ยรายได้ สองจุดแปด นะมาเป็นกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะถือว่าค่าใช้จ่ายก็อาจจะไม่ได้สูงเท่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแค่นี้นะเพื่อนเพื่อนก็น่าจะพอจะเห็นแล้วนะครับ รายได้น้อยกว่าแต่อัตรากำไรที่สูงกว่านะครับสำหรับ MSCI แล้วไม่พอนะเพื่อน เราลองเปรียบเทียบกับ อี พี เอส growth หน่อยนะ บริษัทไหนเติบโตได้ดีนะครับ ในแง่ของ earning นะครับ earning per share นะฮะ หรือว่าการเติบโตของ อี พี เอส นะฮะ อี พี เอส growth นะครับ อี พี เอส growth เราดูย้อนหลังนะครับ เฉลี่ย สิบ ปีนะฮะ อ่ะ อี พี เอส growth นั้นเพื่อนของ SPGI นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉลี่ย สิบ ปีที่ผ่านมานะ ในส่วนของ MSCI เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ก็ เอส แอนด์ พี เนี่ยก็ชนะไปนะฮะ เอส แอนด์ พี Global เนี่ยชนะไปนะครับ ในส่วนของ อี พี เอส growth นะฮะ ทีนี้มันจะเริ่มหลายกราฟมากขึ้นแล้วนะเพื่อนๆ โฟกัสไปทีละกราฟนะครับ ต่อไปนะฮะ เราลองมาดู Free Cash Flow กันหน่อยนะฮะ Free Cash Flow ใครจะสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้มากกว่ากันนะฮะ Free Cash Flow Payout Ratio ละกันนะครับสำหรับ Free Cash Flow นะครับเพื่อนๆ บริษัทอย่าง SPGI นะครับเพื่อนๆ Free Cash Flow Pay Payout Ratio นะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อัตราการสร้างกระแสเงินสดค่อนข้างสูงนะครับ ในขณะที่ MSCI เนี่ยสูงกว่าซะอย่างนั้นเพื่อนๆ บริษัทเล็กกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Free Cash Flow Payout Ratio นะครับ ต่อไปนะฮะเราจะดูอีกหนึ่งค่านะครับ Free Cash Flow ดีแล้วนะครับ รายได้สูงขนาดนี้นะฮะบริษัทแต่ละบริษัทมีหนี้มากแค่ไหนนะครับอ่ะเราจะดูนะครับ total debt นะฮะแต่ละบริษัทมีหนี้มากน้อยแค่ไหนนะฮะบริษัทอย่าง SPGI นะมีหนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง billion นะครับ และก็บริษัทอย่าง MSCI เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ billion นะครับ ถ้าพิจารณาจากหนี้แล้วนะเพื่อนๆ รายได้เขาอยู่ที่ประมาณ สอง billion เท่านั้นใช่ไหมฮะ แต่หนี้กลับสูงกว่ารายได้ซะอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นกราฟที่เป็นงบนะเพื่อนๆหนึ่งปีย้อนหลังนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปีนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะฮะ ก็จะเห็นว่าบริษัท MSCI เนี่ยการเติบโตค่อนข้างดีก็จริงนะฮะ อัตรากำไรค่อนข้างสูงก็จริงนะแต่บริษัทแบกหนี้ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะ SPGI เนี่ยหนี้นะครับก็ไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยเพื่อนๆรายได้อยู่ที่ สิบสี่ billion ใช่ไหมหนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง billion นะครับก็ก็ถือว่า ได้เครดิตที่ดีกว่า MSCI นิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะเพื่อนเพราะว่าหนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งสองบริษัทเลยนะครับ ต่อไปนะฮะเราจะเปรียบเทียบกันก็คือค่า พี อี จี นะครับ เราลองมาดูกันหน่อยนะว่ามูลค่าบริษัทในตอนนี้เนี่ยแพงเกินไปหรือยังนะครับ พี อี จี เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปเนาะ พี อี จี ควรจะน้อยกว่าหนึ่งนะครับเพื่อบอกว่านะครับราคาหุ้นในตอนนี้เนี่ยยังถูกอยู่นะฮะถ้าเทียบกับอัตราการเติบโตกำไรของบริษัท หรือว่ายอดขายของบริษัทนะครับแต่ถ้าค่า พี อี จี มันมากกว่าหนึ่งเนี่ยแสดงว่าบริษัทเนี่ยหุ้นเนี่ยเริ่มที่จะมีมูลค่าแพงหรือว่าแพงมากๆแล้วนะครับอ่ะเราลองมาดู SPGI นะค่า พี อี จี อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม นะก็ถือว่าบริษัทเนี่ยยังไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะครับในขณะที่ พี อี จี ของ MSCI เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับนี่เพื่อนๆก็จะดูได้เลยนะครับว่า MSCI ในตอนนี้นะครับแพงกว่า SPGI นะถ้าพิจารณาจากค่า พี อี จี เพียงอย่างเดียวนะครับแล้วถ้าเราเอา พี อี มาดูล้อด้วยล่ะมันจริงหรือเปล่านะครับ พี อี นะฮะเราจะดูค่า พี อี ratio นะเพื่อนอ่ะ พี อี ratio นะครับก็คือแท่งสีนี่นะครับเพื่อนๆแท่งสุดท้ายตรงนี้เนาะ พี อี ของ SPGI นะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามจุดห้า นะฮะและก็ของ MSCI นะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า นะครับอ่ะค่า พี อี กลับสวนทางกันซะอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆแต่หลักๆผมดูค่า พี อี จี นะครับแล้วก็ พี อี เนี่ยถ้าเป็นไปได้ดูค่า forward ก็ได้เพื่อนๆเป็นค่า forward ล่วงหน้านะครับแต่ที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นค่า พี อี เฉยๆนะ พี อี ณ ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็เปรียบเทียบเพื่อนๆเห็นนะครับระหว่างงบการเงินของทั้งสองบริษัทนะฮะก็เอามาชนกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะว่าพื้นฐานแตกต่างกันมากแค่ไหนในเมื่อทำธุรกิจใกล้กันขนาดนี้นะครับมาดูอัตราการเติบโตของบริษัทตั้งแต่เข้าตลาดมาหน่อยนะครับเพื่อนๆบริษัทเนี่ยเข้าตลาดปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะถือว่าเป็นหุ้นเก่าหุ้นแก่มากๆนะครับสำหรับ SPGI นะก็โตมาได้ตลอดนะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็มูลค่า Market Cap ตอนนี้นะครับก็ทะยานขึ้นเรื่อยๆนะไม่มีช่วงไหนที่ลดลงมาอย่างน่าใจหายนะก็อาจจะมีช่วงวิกฤตบ้างนะครับที่ลงเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ลงลึกจนน่าตกใจนะครับอ่ะลองดูเป็นตัวเลขกันหน่อยนะเพื่อนเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับใครยังไม่เกิดบ้างฮะส่วนตัวผมก็ยังไม่เกิดเลยนะฮะหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยก็ตัวเลขก็เขียวมาโดยตลอดนะครับมีแดงบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะเขียวมากมากกว่านะเพื่อนถ้าใครเก็บในระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่านะบริษัทนะครับก็โตไปได้กับเศรษฐกิจโลกนะโตไปได้กับเนี่ยเพื่อนๆมันโตมันโตเรื่อยๆจริงๆนะตัวแดงน้อยมากนะครับเป็นธุรกิจที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะแต่มูลค่าบริษัทเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนไปช้าๆแต่ว่าค่อนข้างมั่นคงนะครับสำหรับหุ้น SPGI นะฮะถ้าเทียบแรงระดับโลกนะเพื่อนตอนนี้เนี่ยมูลค่าบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบ เหรียญนะก็ถือว่าราคาหุ้นก็ขึ้นมาได้สูงมากแล้วนะครับ อ่ะดู MSCI กันบ้างนะครับ MSCI เนี่ยอยู่ที่อันดับ สี่ร้อยเก้าสิบหก เนาะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สี่สิบสาม billion นะครับ ราคาหุ้นก็ ห้าร้อย เหรียญคล้ายๆกันเลยนะฮะ มาจากอเมริกานะ MSCI เนี่ยถ้าเพื่อนดูนะ มาทีหลังนะครับ เป็นบริษัทที่จัดตั้งทีหลังนะครับ เข้าตลาดปี สองพันเจ็ด นะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะในในแง่ของ Market Cap นะฮะ เคยทะยานไปถึงประมาณ ห้าสิบสี่ billion นะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมูลค่า Market Size อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม billion นะครับ ก็ถือว่าย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะ มูลค่า Market Size เนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนมากกว่านะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ แล้วก็ประวัติการเติบโตของ Market Size ที่ผ่านมานะเพื่อน ก็คล้ายๆกันนะเพื่อนๆ ตัวเขียวมากกว่าตัวแดงนะครับ นะครับ ธรรมชาติของหุ้นขนาดกลาง หุ้นขนาด กลางที่ค่อนไปทางใหญ่เนาะ มันก็จะผันผวนกว่าหุ้นที่มันใหญ่นะครับ หุ้นใหญ่เขาก็จะ stable มากกว่านะครับ ทีนี้นะฮะเพื่อนอาจจะไม่ต้องเดาเลยนะว่าใครจะ growth ได้ดีกว่า ถ้าเทียบกันในเชิงของราคาหุ้นนะฮะ ผมเดานะฮะว่า MSCI ก็น่าจะวิ่งได้ดีกว่า SPGI แน่ๆนะครับ ถ้าดูจากพื้นฐานหุ้น แล้วก็ดูจากประวัติการเติบโตที่ผ่านมาแล้ว เปรียบเทียบกันนะฮะในแง่ของราคาหุ้นนะครับเพื่อน ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ หุ้นของ MSCI เนี่ยติดลบไปเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในขณะที่ SPGI เนี่ยบวกมาเกือบ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ลองดูนะครับว่าใครชนะ SPGI เกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ MSCI เกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามปีล่ะ สามปี SPGI นำอยู่นะฮะ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ MSCI สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าปีนะฮะ ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ MSCI วิ่งแซงแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ SPGI อยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ ปี อ่า นะฮะ อันนี้วิ่งแซงแบบไปไกลมากนะฮะ MSCI แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ SPGI อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมา อ่ะ SPGI เข้าตลาดมานานกว่านะครับ MSCI เข้าทีหลังเนาะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะฮะ เพื่อนๆลองดูตัวเลขตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาเขาทำผลตอบแทนไปแล้วเท่าไหร่นะฮะ อาจจะไม่ได้วิ่งร้อนแรงมากเหมือนกับหุ้นเทคนะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยอยู่ใน ภาคส่วนของการเงินนะครับ Financial นะฮะ ก็จะวิ่งตาม sector ของ Financial นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเพื่อนๆ มันโตไปได้เรื่อยๆจริงๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะ แถมปันผลให้ดูสักหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจหุ้นสองตัวนี้นะครับสำหรับ SPGI นะฮะ ยิวอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเนี่ยจ่ายปันผลกันมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ปีติดต่อกันครับ ดูประวัติการจ่ายเงินปันผลหน่อยนะครับว่าจะมั่นคง มากๆจริงหรือเปล่านะครับ แบบที่เราโชว์ให้เพื่อนๆดูไปตอนต้น ดู Max เลยแล้วกันนะครับ นี่เพื่อนๆก็มั่นคงมากๆนะครับ เติบโตขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดนะอ่าลองดูสักสิบปีนะนี่สวยงามนะครับแม้ว่าจะเป็นการจ่ายปันผลที่ไม่ได้เยอะนะยิวอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ ค่อนข้างมั่นคงนะแล้วก็ไม่ตัดเงินปันผลด้วยนะครับตลอด ห้าสิบเอ็ด ปีที่จ่ายปันผลมานะครับ MSCI ล่ะเป็นอย่างไรนะครับ MSCI หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับจ่ายปันผลขึ้นเงินปันผลต่อเนื่องกันมา สิบ ปีนะฮะลองดูประวัติหน่อยนะครับ ประวัติการจ่ายเงินปันผลก็ ค่อนข้างสวยงามเหมือนกันนะครับเพื่อนๆหุ้นนี้นะฮะวิ่งดีกว่านะฮะในเชิงของราคาหุ้นเนาะวิ่งดีกว่าปันผลเยอะกว่านะครับแต่ก็แลกมากับความผันผวนที่มันสูงกว่า SPGI นะครับเราไปดูราคาหุ้นนะเพื่อนๆเรามาลองดูแนวโน้มการเติบโตของทั้งสองบริษัทหน่อยนะครับว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยจะโตไปได้ อีกมากแค่ไหนนะมันมีโอกาสในการ growth อีกเยอะมากแค่ไหนนะครับ ก็นะฮะทั้งสองบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทนะครับที่มีคุณภาพทั้งคู่นะเพื่อนๆก็จะสามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆผมคิดว่าอย่างนั้นนะตราบใดที่โลกของเรายังเป็นโลกทุนนิยมอยู่นะเพื่อนปัจจุบันเนาะ เอ ไอ เข้ามานะครับเทคโนโลยีก็ก้าวหน้านะการนำเทคโนโลยีเข้ามาผสานกับธุรกิจของเขาก็น่าจะทำให้สามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆนะเพื่อนตลาด อี เอส จี นะก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะเพื่อนที่เติบโตขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยก็อัตราการเติบโตที่คาดหวังนะอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับไปจนถึงปี สองพันสามสิบ นะฮะแล้วก็พวกการบริหารสินทรัพย์ส่วนบุคคล private fund นะครับ private market อะไรพวกเนี้ยก็ยังคง มีแก็ปให้ได้เติบโตอยู่เรื่อยๆนะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าบริษัทเนี่ยก่อตั้งมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็อยู่มาได้ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะผ่านวิกฤตมามากน้อยแค่ไหนนะบริษัทก็ไปได้เรื่อยๆเพื่อนๆนะครับใครที่อยากจะมีไว้เพื่อกระจายความเสี่ยงก็ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะเราลองมาดูจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละบริษัทหน่อยนะฮะซึ่ง SPGI เนี่ยค่อนข้างมีโมดที่แข็งแกร่งนะเพื่อนๆเด่นด้าน Credit Rating นะครับมีธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายนะฮะแล้วก็ใครเก็บเพื่อกระจายความเสี่ยงนะก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ หุ้นเนี่ยจ่ายปันผลอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะอาจจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับคนที่คาดหวังปันผลเนาะแต่ก็มันอย่างที่บอกกับเพื่อนๆมันไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่หากมาพิจารณาตามราคาหุ้นแล้วเนี่ย พี อี ในตอนนี้อาจจะสูงไปหน่อยนะหากใครอยากจะเข้านะอาจจะต้องรอย่อนิดนึงนะครับหรืออาจจะ watch list ไว้ก่อนก็ได้นะครับ MSCI ก็คล้ายๆกันนะเพื่อนๆจุดแข็งของเขานะครับก็คือเป็นผู้นำในการจัดการพวกดัชนีต่างๆนะครับเจาะลึกเกี่ยวกับสถาบันการเงิน ภาพรวมเศรษฐกิจนะครับเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ private asset ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยมีอัตราการทำกำไรที่ค่อนข้างสูงนะถ้าเพื่อนๆลองดูนะฮะสองบริษัทนี้เนี่ย MSCI การทำกำไรสูงกว่านะครับ ส่วนความท้าทายหรือว่าจุดพิจารณานั้นเพื่อน พี อี สูงเกินไปหน่อยนะครับแล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็บริษัทยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับการแข่งขันอาจจะเราก็ไม่แน่ใจนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีบริษัทที่คล้ายๆกันเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่าหรือ เอส แอนด์ พี เนี่ยแย่งส่วนแบ่งการตลาดจาก MSCI มาได้มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะอันนี้เราก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับแล้วก็ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ คิดได้แล้วแหละว่าจะ ชอบหุ้นไหนนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้การวิ่งของราคาที่แรงนะฮะ ปันผลที่เยอะนะไป MSCI นะ หากใครอยากจะได้หุ้นที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ นิ่งๆ ไปช้าๆนะครับ แต่มั่นคงไม่ผันผวนมากนะฮะ ไป SPGI นะ แต่หากใครตัดสินใจไม่ได้นะฮะ ก็อาจจะต้อง watch list ไว้ก่อนนะ เพื่อทำความรู้จักเขาให้ได้มากขึ้นนะครับ ทั้งสองหุ้นนะครับ หรือนะฮะ ตัดปัญหานะ เก็บไปทั้งสองหุ้นเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่า อันใดอันนึงก็เพียงพอแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าราคามันก็วิ่งล้อๆกันไปนะครับสำหรับทั้งสองตัวนี้ สำหรับราคาหุ้นสำหรับคนที่สนใจนะเพื่อนๆ ใครอยากจะเข้านะสำหรับ SPGI เนี่ยราคาขึ้นไปได้ค่อนข้างสูงแล้วนะฮะ หากเพื่อนๆอยากจะเข้านะฮะผมผมว่ายังไม่เหมาะนะฮะที่จะเข้าตอนนี้ รอย่อนะครับ แนวรับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ลองดู MSCI คู่กันไปหน่อยนะฮะ MSCI ราคาลงมาหรือเปล่านะครับ MSCI อ่า MSCI เหมือนจะ รอสั้นกว่านะครับ ราคาเนี่ยรอที่ตรงนี้ดีกว่านะฮะ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับสำหรับ MSCI นะครับ ส่วนตัวมองว่าดีทั้งคู่เพื่อนๆ ใครชอบหุ้นไหนก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักหุ้นทั้งสองตัวนี้นะครับมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ใครที่กำลังลังเลหุ้นสองตัวนี้เนี่ยน่าจะตัดสินใจได้นะครับ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จนะครับ ก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ